สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 29 ธันวาคมนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนียังคงขึ้นต่อถึงแม้ว่ากราฟ 60 นาทีจะ overbought มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าตัวของกราฟรายวันเนี่ยถ้าไปดูในภาพใหญ่จะพบว่ามีสัญญาณฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดสัญญาณซื้อแล้วนะคะทำให้เรามองว่าถึงแม้ว่าจะมีการปรับฐานระหว่างวันเนี่ยก็จะทำให้ไม่รุนแรงนักนะคะ ระยะสั้นเนี่ยยังพอสามารถเล่นตามๆไปได้นะเพียงแต่ว่าถ้ามันผิดทางเนี่ยควรจะรีบวางจุดถอยทันทีนะคะเพื่อกันว่ามันจะติด แค่นั้นเองนะคะ แนวต้านระยะสั้นเนี่ยยังอยู่ที่ 1525 นะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าเปิดมาเป็นบวกคือผ่านไปได้เนี่ยลุ้นไปที่ไฮเก่า 1530 ถึง 1533 นะคะ แล้วก็ถอยลงมาเนี่ยย่อรับที่ 1520 ถึง 1515 ค่ะ Stock View เป็นตัว AJD นะคะ AJD ก็เมื่อวานขยับแรงทั้งราคาและ volume หนุนด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและระยะกลาง รวมๆน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสฟื้นตัวกลับไปยังแนวต้าน 1.93 ถึง 1.95 รับ 1.85 cut loss ที่ 1.82 ค่ะ ตัว MINT ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยลงมาแตะ low เดิมนะคะ เมื่อ 3-4 วันก่อน แต่ว่าตัวของเครื่องมือ MACD เนี่ยมี bullish divergence แล้วก็ล่าสุดนะคะ ตัว stochastic ให้สัญญาณซื้อขึ้นมานะคะ มีโอกาสกลับไปทดสอบ EMA 200 วันนะคะทำให้เรามองว่าแถวนี้ราคายังไม่สูงมากซื้อได้นะคะ รับที่ 34.75 ต้านแรก 36 สลึงนะคะ ถัดไป 37 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 34 บาทสลึงค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น TPOLY นะคะ ตัวนี้ถือว่าเมื่อวานวิ่งค่อนข้างดี หลังจากที่พักตัวมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือน แล้วก็มายืนอยู่บน EMA 25 วันได้จนกระทั่ง volume เนี่ยเข้ามาผลักดันให้ราคาขยับขึ้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับที่เครื่องมือทยอยกันฟื้นตัวนะคะ แนวรับของ TPOLY จะอยู่ที่ 3.84 บาท ต้าน 4 บาท แล้วก็ 4 บาท 10 cut loss ที่ 3.80 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ